ไปซื้อของแถวหมู่บ้านไม่ค่อยมีตังค์
เอ่อ
ต้องการทองมีไหม
ทองเหรอวะ
เฮ้ย อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยว ทอง ฉันชื่อ อ่า ชื่อบี้แล้วกัน
ชื่อบี้
อืม ชื่อบี้
ไอ้บี้เอ้ยลองวาด มังกรดูสิ
โอ้
มังกรอะไร
ครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมนะก็ใครที่นั่งใกล้จอมากเกินไปก็ห่างอีกนิดนึงนะครับเพื่อเป็นสุขภาพตาที่ดีนะครับผมนะก็วันนี้ผมจะทำการช่วยน้องเป็นหนังสือตัวนี้ครับผม Dead Word นะครับผมเป็นหนังสือที่สามารถ summon summon คืออะไร summon monster ออกมาเดินรำวงกันได้นะครับนี่เห็นไหมบอกเลยแต่ละตัวนี้น่ารักมากอุอีเลยอ่ะ <laughs> นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะ เอฟ ซี Mikey นะครับก็ขออธิบายนิดนึงก่อนคือผมจะแปลงร่างเป็นหนังสือตัวนี้แล้วก็ช่วยน้องใช่เมื่อกี้พูดไปแล้วแล้วก็คือเราต้องมีเนื้อเรื่องนิดนึงเดี๋ยวเข้าไปคิดในคลิปไป let's go ไปรับชมกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะทำไงเว้ยผมจะทำการปลอมตัวเป็นหนังสือของเขาเรียกอะไรอะพ่อมดคนเก่าเว้ยที่แบบทิ้งผมไปนะครับแล้ว
เออ เออ เออเออ เออเออ
อะไรอะ
เออ เออ ที่พักมืดแล้ว เฮ้ย ไก่ไข่ไก่เอามานี่
อ้าวมันทำเป็นเนื้อเรื่องเหรออย่าอย่าบอกว่ามันอัดแบบเนื้อเรื่องเหรอผมนึกว่าจะเอาชีวิตรอดแบบในแดนเวทมนต์อะไรอย่างงี้
เออไหน เดี๋ยว โอ้โฮดวงจันทร์ ดวงเบ้อเร่อเลย
แต่อ้าวผิดผิดแผนเลยนะเนี่ย
ดูดิ นั่นมันปราสาทอะไรวะ
<laughs> ผิดแบบ ผิดบทผมเลยเนี่ยผมตอนแรกผมจะเข้ามาแกล้งมันแบบว่าตอนที่มันอัดอันนี้ไงเอาชีวิตรอดไงแต่ว่ามันอัดเป็นเนื้อเรื่อง
ต้องเข้าไปดูสักหน่อย อืมต้องไปสำรวจ
หรือว่าเราจะเข้าไปแทรกเนื้อเรื่องพวกมัน
ต้องหาที่พัก งั้นเราโดนยุงกัดแน่
อืม น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวถ้างั้นอย่างแรกอย่างแรกเลยผมต้องบินหามันครับใช่แล้ว
ยุงแถวนี้มัน มาดู สวัสดีครับผม
มันอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับพี่
อย่าง
ฮะ
เอามันอยู่
อะไรอะ
มันอยู่ในปราสาทผมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำบินกลับมาบินกลับมา
มันคืออะไรอะ หนังสือ คำสาปเหรอ หนังสืออะไรวะ เฮ้ย
เดี๋ยวมันดูมันสนใจหนังสืออยู่มันไม่สนใจผม
หนังสืออะไรเนี่ยมันคืออะไร เฮ้ย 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 อะไรอะ เฮ้ยเอาไปนะอือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งนี่ผมจะส่งนี้ผมจะส่งนี้ไป
เฮ้ย แกเป็นใคร แกมาอยู่นี่ได้ไง
แกแก แก
เฮ้ยหน้าตามันคุ้นๆนะ
แกนั่นแหละ เป็นใคร
เฮ้ย อย่านะอย่าทำอะไร
เจ้ามนุษย์
เฮ้ย ฉันมาหาที่พักหลบเฉยๆอะ เฮ้ย แกกัดไปเนี่ย
นี่บ้าน <laughs> นี่บ้านฉัน
เอา เฮ้ย ฉันมาหลบที่พักเฉยๆ ยุงมันเยอะข้างนอกอะ
ยุงมันเยอะด้วยนะ
เอาเหรอไป ไปก็ได้
นี่บ้านฉัน
<chuckles>
เดี๋ยว
ไปละ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ฮะอะไร
หิวหรือเปล่านี่เป็นคนดีได้ไงหิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่าอ่าผมจะถามว่าหิวหรือเปล่าก่อนดีกว่าครับ
เฮ้ย สื่อลอยได้ อู้หิวหรือเปล่า
หิวหรือเปล่า
เออ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหิวนะ แต่มันก็หิวอยู่อะ
เออผมจะให้อะไรเขาดี
ไม่ค่อยหิวแต่หิวอยู่
เอาเป็นนี้สักสิบหกอันไป
เฮ้ย โอ้ โอ้
ฉันมีนิดหน่อยอ่าฉันมีนิดหน่อย
โอ้ ขอบคุณมากเลยโอ้
จะแบ่งให้
อืม เฮ้ย ไม่ ฉันมีนิดหน่อยจะแบ่งให้ โอ้ งั้นเหรอ เออ เฮ้ย กบได้ไงวะ
อ่า นี่
อันนี้ฉันกลัวแกมากเลยอะ
น่าฉันเองล่ะ
หนังสือ ฉันไม่ชินเลย ไหน ไหนหน้า อ๋อนี่หน้าเหรอ
ใช่
หน้า
ผมจะทำดราม่านิดนึงแบบว่าทำว่าแบบ
หน้าอะไรมันมีอักษรนั่นน่ะ โอเคเข้าใจละหน้าหนังสือ
เจ้าของเก่าฉัน ทิ้งไปนะ
เฮ้ยแกทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย
นี่
เจ้าของเก่าฉันทิ้งไปโอ้โหดร้ายกับเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกฉันว่า
ว่าแต่เจ้าของเก่าชื่ออะไร
เขาบอกฉันว่ามันอ่อนแอนี่เดี๋ยวโคตรโคตรเข้มข้น
เขาบอกฉันว่าฉันมันอ่อนแอเฮ้ยไม่เห็นอ่อนแอเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้ให้ pork chop มาสิบหกอันรู้ว่ามันหายากขนาดไหน
นายอยากรู้เหรอนายอยาก รู้เหรอ
อะไรเนี่ย นายอยากรู้เหรอใช่อยากรู้
ว่า ฉันทำอะไรได้บ้าง
ฉันทำอะไรได้บางอย่างเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
เอางี้
เฮ้ย
เอางี้นะ
เฮ้ยแปลงอ่ะแล้วทำไงต่อ
เจ้า มนุษย์ลอง ลองอะไรเดียว
ลอง
ลองวาดรูปสัก
ลองแล้ววะ ลองตรงไหนตรงกำแพงเนี่ยนะอ๋อได้เลย
อย่าง
เอ่อ ต้องการเอ๊ะช่วงนี้ก็จนๆยังเอา
<laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
ขอระบาย ระบาย
เอาเรียกว่าอะไรวะปากกาวาดอะไรก็ได้อย่างนั้นแล้วกัน
ขอระบายก่อนนะแป๊บนึงนะ
<laughs> ปากกาเหรอวะถ้าที่ทาสีอะไรที่ได้
อันนี้ก่อนต้องการอันนี้อะนะ
ทาสีอะไรก็ได้อย่างนั้นนี่วาดรูปอะไรก็ได้อย่างนั้นเว้ยโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยยิ่งกว่าโดเรมอน
เฮ้ยเฮ้ยจุบจุบจุบชุบจับชุบชับชุบชุบนี่ pro player
เดี๋ยวรอเขาวาดรูปแล้วกันนะ
เสร็จละ นี่ ต้องการทองใช่
ทอทอโอเค
เพราะฉันไม่มีตังค์เดินทางอะนะ
ทองเดี๋ยวผมจะให้เป็น yellow นี่แทนนะครับ
ไปซื้อของแถวหมู่บ้านไม่ค่อยมีตังค์
เอ่อ
ต้องการทองมีไหม
ทองเหรอวะ
เฮ้ย อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยว ทอง ไม่ใช่ขนแกะสีเหลือง
โอ้ผิดอันผิดอันผิดโอ้ผิดอันโอ้โอ้ผิด้อันผิดอันโทษนะ
โอ โอ้
ผิดอันผิดอัน
เงินโอ้ขอบใจมากเลย
ฉันไม่ได้เสกของ
โอ้นี่คืออะไรเนี่ย
อย่างนี้นานแล้ว
นี่ไง โอ้นายนี่ใจดีจริงๆนะเนี่ย
ไม่สนใจ
โอ้ไม่ได้เสกมานานแล้ว
เอาอย่างอื่นเลยเหรอ
เอ๊ะเจ้าของเก่าแกโง่นะเนี่ยใครบอกแกอ่อนแอวะอย่างอื่นเหรอเอ๊แถวนี้ก็มี skeleton เยอะแยะ
ต้องเอาดาบ
เลือกโทนสีก่อน
เอาดาบแน่เลยอะ
อ่าฮะ
ถ้าเอาดาบผมจะให้ดาบเขาทันทีเลยนะ
สีอันนี้สีอะไรเนี่ย
เร็วหน่อยสิอ่าเราต้องเร่ง
ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้ได้ <laughs> ได้ได้
เจ้ามนุษย์
อันนี้คือด้ามอันนี้คือด้ามอ่าอันนี้คือด้าม อ่าด้าม
เออเจ้ามนุษย์แล้วก็ผมมาถามว่าแต่เออ
นี่
ว่าแต่แก
นี่ แต่ละ
ชื่ออะไรนะ
นี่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 รู้จักเจ้านี้เปล่า อ้าว คุณมาถามชื่อฉันชื่ออ่าชื่อบี้แล้วกัน
ชื่อบี้
อืมชื่อบี้
ไอ้บี้เอ้ย อันนี้ไปเลยใช่อันนี้เปล่า ใช่อันนี้เปล่า
ฉันชื่อบี้ แค่นี้ปะอันไหน
นี่
เฮ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะขนาดฉันวาดแบบ วาดศิลปะแบบนี้นะ
โอ้เด็กห้าขวบยังมองเห็นเลยครับ
โอ้แกนี่สุดยอดเลยโอเคฉันอยากได้อย่างนี้มากเลยเออ
เอานี่ไป ไม่ต้องหรอกไม่ต้องบอก
โอ้ให้ธนูด้วยโอ้ของแถมโอ้นายใจดีมากเลยทดสอบดิ เฮ้ย
ไม่มีอย่างอื่นเอาเลยเหรอ
ของแท้ว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้ย
อยากได้อะไรอีกไหมได้
เอาว่ะ นี่ ถ้า
อยากได้อะไรอีกไหม
ขอแบบนี้ไว้ป้องกันตัวหน่อยละกัน
โล่แน่เลยอ่ะผมว่าโล่ผมว่าน่าจะเป็นโล่
นี่
เดี๋ยวนะโล่เวอร์ชันนี้มีไหม
นี่ ไงไง
ไหนฟะ
นี่ พอมีไหมพอมีไหม
เอ่อ
เดี๋ยวเจ้าเขียน
มันมีอะไรที่แบบฮาๆ
ไหนได้อะไรอีกไหม นี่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 มีไหมพอมีไหม
ออกไปทางสติ๊กไปก่อน
ดาบ
นี่
ฮะ เดี๋ยว แกให้สติ๊กฉันเอาไปฟาดใครเนี่ย เดี๋ยวนี้ monster เยอะนะ โอ้ โอ
นี่ไงใจเย็นสิใจเย็นสิ
้ โห diamond โอ้ เอ๊ว่าแต่ไม่มีกล่อง craft อะครับไง
เนี่ย
อ๋อ โอ้ โอ้ ของดี
ท้ายแล้วผมก็โยนให้เอาอีกนะ
ฮะ แล้วทำไมไม่ให้แต่ที่แรกเนี่ย โอ้ได้ double sword มาดิ คิริโตคุง
Yes คิริโตะเอ่อ
ได้ลำดาบละ
ไปกันเถอะ
ต้องขอแล้วกัน อุ๊ย กล่องมาเลย เฮ้ย หายไปไหน เฮ้ย เฮ้ยตามหา
ด้านล่างเว้ยตามมาสิ
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน เอ้า ไหนวะ เฮ้ย
คือผมจะให้สัตว์เลี้ยงเขาต่อบี้
โอ้นี่แกจะพาฉันไปไหนโอ้ กลางแดด
อยากได้
ฮะบี้ ว่าว่า
สัตว์ตัวไหนไหมลองวาดดูสิ
อ๋อ สัตว์ตัวไหนเหรอ ลองวาดดู อ่า
ดูดีดูดีเขาจะเอาตัวเอ้ยเขาจะวาดออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะให้
อยากได้เจ้านี่อะนะ
สัตว์เลี้ยงตัวนั้นไป
เพราะฉันชอบมันมาก มันตัว ตัว ตัวกวนตีนอะ <chuckles> อ๋อ อ่า เข้าใจไหมเนี่ย เออ น่าจะเข้าใจ นี่ไง นี่
อืม
พอเดาออกไหม
อืมน่าจะเป็นหมูปะ
เป็นไง พอเดาออกป่ะ เฮ้ย โอ้ รู้ได้อย่างไร โอ้
นี่
ขี่ได้ด้วย
อีได้ด้วยไง
โอ้โคตรเร็ว โอ้ ดูหน้า <chuckles> ดูหน้ามัน
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เจ้านี่สุดยอดเลย โอ้ แข็งแกร่งสุดๆไปเลย มา งั้น
ไม่นะฉัน
งั้นพาฉันไปหาสิ่งที่เขาเรียกว่า
ฉันมัน อ่อนแอ
The End หน่อยได้ไหม
ฉันมันอ่อนแอ
อ่ะ เฮ้ย แกไม่ได้อ่อนแอ จริงๆ แกมันแข็งแกร่งมาก ฉันอยากไปฆ่ามังกรมากเลย โอ้ย เสียงหลง
ลองวาด มังกรดูสิ
โอ้ มังกรเหรอ ได้เลย ช่ำอยู่แล้วมังกรเนี่ยมังกรต้องเป็นตัวสีดำ
<laughs> ผมต้อง ชิบหายแล้วผมต้อง End City แล้วอ่ะตองโฮสตองโฮด่วนเลยต้องสตองโฮด่วนเลย
นี่มังกร อ้าว เฮ้ย หายไปไหนวะ
ไหนมังกรวะ
เฮ้ย
มังกรอะไร
<chuckles>
หยวนหยวนให้แล้วกันนะครับหยวนหยวนให้ละอ่ะหยวน
ใช่มังกรเปล่า เฮ้ย ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
หยวนหยวนให้หยวนหยวนให้
ขนาดว่ายขนาดนี้
ตรงนี้แบบวะ
เฮ้ย แล้วหายไปไหน เฮ้ย ปลาหมึกแมวนะ สู้ไม่ไหวหรอกนะ
นี่ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
เอ๊ะ หายไปไหนวะ เฮ้ย ฮะ The End
โอเคต่อไปต่อไป้ผมจะ
โอ
game mode ศูนย์ไม่ใช่
โหอยากไปมากอ้าว
game mode ศูนย์ game mode หนึ่งสิ
ไม่มี Eye Ender เดี๋ยว ที่ไหนเอ้ยเจ้าสมุทร เฮ้ยเจ้าสมุทรฉันต้องการ Eye Ender Eye of Ender ฉันต้องวาดใช่ไหม
ก็ว่าสิ ว่า ก็ว่าสิ เจ้าโง่เดี๋ยว
ก็วาดสิได้เลย
เจ้าโง่
Eye of Ender มันจะเป็นอ้าวเฮ้ยด่าฉันทำไมเนี่ย
<laughs>
ก็วาดอ่า สีสีอะไรดี
อ่าผมจะเหลือไว้ลูกหนึ่งนะครับให้เขาแบบ
มันมีสีอะไรวะตรงกลาง ลืมละ สีดำเปล่าวะ นี่
ไหนลองซิดูซิดูซิ
นี่ ไง
มันเหมือนกัน
ฉันไม่อยากดูศิลปะตัวเองเลย
มันเหมือน มันมันเหมือนกันอย่าง
เฮ้ย เอ๋
อย่าอย่า เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ Eye of Ender เปล่าวะ
เออ เออ คือ
ใช่ใช่แล้วมั้ง
ทุกคนครับ ใช่ใช่ไอ Eye of Ender ที่ที่ผมเห็นปะ
เฮ้ย เอ๋คิดนานยังสงสัยคำนวณอ๋อ ฮะนี่มัน Ender Pearl นี่ สงสัยวาดผิดเกาะหน่อยละกันนี่เออ
มานี่มานี่มานี่มาดู
แป๊บนึงแป๊บนึงขอวาดชุดเกาะก่อน นี่นี่นี่
แกมาดูแบบใหม่
นี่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  ชุดเกาะชุดเกาะ นี่เสื้อเกาะเสื้อเกาะ
แกมาดู
เป็นไงเป็นไงโอ้ เกาะเพชรเลย ไหนโอ้นี่ก็มันเหลืออันเดียวนี่
ก็ ก็เห็นไหมเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะอ๋อเก็ตละ
ลูกตาไหม
เห็นลูกตาไหมเห็น แต่มันไม่ใช่ลูกตาดิมันเป็น Ender Pearl อ่ะ
ก็แก
ฉันต้องวาดแท่งเบสใช่ไหม
ก็แก วาดผิดยังไงเล่า
อ๋อแท่งเบสแท่งเบส งั้นเอาแท่งเบสแล้วกัน
ไอ้มนุษย์โง่เอ้ยนี่ผมจะมันจะแบบ ตอนนี้ให้ชุดก่อน
เอามาด่าฉันทำไมเนี่ยฉันผิดอะไรเนี่ย นี่แท่งเบสเป็นไง นี่ โห
แท่งเบสอ่ะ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 
กราฟิกเอ้ย นี่ไงได้แล้วชุดเกราะอืม
แท่งเบสเบสเบสอยู่ไหนวะทุกคนเบสล็อตอ่ะ
โอ้เจ๋งมากเลยใครบอกแกอ่อนแอวะ เฮ้ย โอ้เนี่ยเบสล็อตอือหือโคตรเอา
ผมว่าผมต้องให้ของเขา
เออแกนี่มันแข็งแกร่งจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะช่วย
งั้นเอาให้ครบชุดเลยกันนี่กางเกง
โอ้จะเอาครบชุดเลยวะ
อืม
ผมต้องใช้พลังอะไรดีวะ
เกง
นี่ผมจะเอาเลเซอร์ยิงจี
วาดไม่ เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจีมังกรช่วยมันเอาแบบจบเกมแบบเร็วเลย
นี่รองเท้ารองเท้า
เนี่ยเอาไป
นี่
รองเท้าไม่ไม่เท่ากันด้วย
นี่หมวกหมวกหมวก ศิลปะ
professional
นี่คือศิลปะนะ นี่หมวกหมวก
หมวกแม่งเหมือนกางเกงขาสั้นอะ
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะแกนี่มันแข็งแกร่งจริงๆเลย อะหมวกเดี๋ยวฮัลโหลนี่ เดี๋ยวนะ
ผมมา
อ่ะเดี๋ยวเติมเติมโอเคได้อยู่ ให้กางเกงเกง
มันดูเหมือนกางเกงอ่ะมันผมก็ไม่ผิดปะ
มา เป็นพิธี เริ่มโอ้
ไปซะ
ไป let's go เอ๊ะเฮ้ย เฮลเฮลเฮ้ยโอ้เฮ้ย
บอกเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปทีหลังเลยนะครับ
อืมอืมอืม ไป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  ไปไปรีบอืออือ รีบไปก่อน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 เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เจ้ามังกรเกิดยังครับมังกรมังกรเกิดแล้วมามามา
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไอ้ตัวอะไร
อย่าไปตีนะอย่าไปตีอย่าตีนะ
ไอ้เห็นอย่างวะเฮ้ย
โว้ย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 ผ่าน
เออ
อยู่ผ่านแล้ว
เฮ้ยแกอยู่ไหนอะฉันขอแอปเปิลทองหน่อยได้ไหม
ไม่มีเว้ยผมต้องให้มันวาดวาดวาดสิวาดวาดวาดด่วนเร็ว
ฉันขอแอปเปิลทองอ๋อทำว่าแอปเปิลทองโอ้ อ่าอ่ะอ่ะนี่กองกลมๆนี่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 
ชิป หนีก่อน
โอ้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 โหเกือบตายโอ้
<laughs> ลงไป เร็ว
โอ้
เร็วเร็วเอาดิไป
โอ้
โอ้โหโคตรดูเดือด
เกือบตายเกือบตาย
ดูเดือดเกิน
โอ้ได้แล้วโอ้โอ้โอ้
หลบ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 ไอ้บ้า
โอ้ดีจุกจุกทันจุกทัน
กินกินกิน โอเค
มามาไอ้มังกร ไอ้มังกรอุ้ย ไอ้ โอ้ โอ้โอ้
นี่ผมต้องจัดการให้เขาก่อน
โอ้ตายหมดเลย โอ้
โอ้แหลกแหลกมาก
พลังสมุทรนี่ไงโอ้โห โอ้เอาเรื่องโอ้โห โอ้โอ้โหพังหมดเลย
อ่ะ
เออ โอ้โหพลังอะไรวะเนี่ย
ผมจะจี่เลยนะ
เฮ้ยสมุดอะไรกันเฮ้ย เฮ้ย ไม่เจ้ามังกรอุ้ยขอบคุณมากที่ช่วยฉันให้ฆ่ามังกรน่ะ
มามามาจะเหลือไว้นิดนึงให้เขาจะเหลือนิดนึงให้เขา
มานี่มานี่มามานี่มา มานี่มา อืมไม่โดนสักนัดเลยใครนี่ไง
เอ้ยเหลือนิดนึงเอา
นี่ไงเฮ้ยไม่ตาย
เร็วปิดฉากปิด
อุ้ย อ๋ออืมอืม
ปิด
อืม
ปิด
อืม
ปิด
อืมอืมตายฮ่าฮ่า
ตี ไงเอ้ยทำไม Darkness ขึ้นมาวะ
เฮ้ยวิญญาณมังกรโอ้
ทำไมมีมังกรเอ้ย
เดี๋ยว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 ทำไมมีมังกรอีกตัวหนึ่งโหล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 
ผมรู้จัดการให้เขาแล้ว ทำไมตัวนี้โหดอ่ะ
เฮ้ยมีมังกรอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหดมากทุกคนดู
เก็บเวลก่อน
เชี่ยโหดมาก ตัวนี้ไม่น่าจะช่วยได้ว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
แกแกรีบหนีไปก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมีมังกรอีกตัวหนึ่ง เด็ก แกรีบหนีไปเอ้ยฉันจะเอาไข่แป๊บนึงฉันจะเอาไข่ชิบหายละ
บ้าเอ้ย
อ่าโอ้โอ้ขอบใจมากอุ้ยฉันไปแล้วนะเอ้ยเจ้าสมุทร
ไปเร็ว
เอ้ยฉันไปก่อนละเอ้ยอ่า
ไอ้ชิบหายแล้ว เร็วไอ้บ้านี่
เจ้าสมุทรดูแลตัวเองดีๆด้วยไปแล้วเอ้ยอึ๊บ
โอเคผมก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมว่าลากันตรงนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่น่าจะสู้ได้นะโหดเกินไปนะครับผมไปลาก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมไป
โอ้อยู่ที่ไหน โอ้
อย่าลืมไปพิมพ์ที่คีเปจ้าด้วยนะครับว่า
เออ รอดแล้วเรา
ไมกี้มาเยือนแล้ว
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ
let's go.